เออสวัสดีทุกคน ฉันชื่อว่าบุญจี๊ดนะ ฉันอยู่ในสมัยอยุธยานะตอนนี้ เดี๋ยวฉันขอแต่งหน้าก่อนนะจ๊ะ บุญจี๊ดอะชอบแต่งหน้ามากๆเลยจ้ะ เอาล่ะ ฉันแต่งหน้าเสร็จแล้วจะได้ไปพบคู่รักของฉันแล้วจ้ะ พี่ขวัญของฉันจ้ะ รอฉันแป๊บเดียวนะ ฉันกำลังแต่งหน้าไปหาพี่อยู่ แน่นอนว่าในคืนนั้นเป็นคืนที่พระจันทร์เต็มดวง ผู้คนที่ย้อนเวลากลับมานั้นน่ะอาจจะมีเยอะ แต่ว่าฉันน่ะ คิดว่าวันหนึ่งจะมีโอกาสได้ไปยังอนาคตนะสิ เอ๊ะเอ๊ะนี่น่ะเจ้าจิ๊ดลิดมานี่เลยนะเอ็งหายไปไหนมาเนี่ยข้าคิดถึงจะตายอยู่แล้ว
จิตลิศก็คิดถึงจ้ะ
เอาล่ะไปหาพี่ขวัญกันจ้าพี่ขวัญจ้า
เองมาแล้วเหรอบุญจี๊ดข้าคิดถึงเองจังเลยนะวันนี้เองแต่งตัวสวยมากๆเลยบุญจี๊ดจะพาเองไปดูงานมหรสพนะ
ข้า เอ๊ะได้เลยสิจ๊ะฉันรอวันนี้มานานแล้วจ้ะพี่ใช่แล้วแหละนี่คือพี่ขวัญที่ฉันกำลังจะแต่งงานด้วยยังไงล่ะทุกคนฉันดีใจมากๆที่เจอพี่เขา
เออคือว่าข้าอยากขอเจ้าแต่งงานวันนี้เลยนะนี่น่ะสร้อยของแม่ข้าทำมาจากฟันห่านข้าจะมอบให้เจ้าเพียงผู้เดียวและจะแต่งงานกับเจ้านะ
เอ๊ะ ไอ้จ้ะพี่ขวัญฉันจะแต่งกับพี่นะฉันรักพี่
<laughs> เอาล่ะไปดูงานมหรสพกันดีกว่าข้าก็รักเองนะเจ้าบุญจี๊ดอ่ะมาถึงแล้วงานมหรสพ
อ้าวที่นี่คืออะไรเนี่ยฉันมีคนรักที่รักฉันมากๆเลยตอนนี้และฉันก็มีความสุขดีพี่ขวัญเป็นคนเอาอกเอาใจฉันมากๆแต่ว่านะในตอนนั้นน่ะพี่ขวัญก็ได้มาส่งฉันถึงที่บ้าน
ถึงบ้านแล้วล่ะคืนนี้สนุกมากเลยฉันมีความสุขนะแล้วฉันเนี่ยจะพาแม่มาขอเองนะเจ้าบุญจี๊ด
อืมอืมฉันจะรอพี่นะพี่ขวัญบุญจี๊ดน่ะรู้สึกว่าพวกเราเนี่ยเป็นเนื้อคู่กันเราจะแต่งงานกับพี่ไม่ไหวแล้ว
ฉัน
งั้นข้าขอกลับบ้านก่อนนะบุญจี๊ดฉันรักเธอมากเลยนะ
พวกฉันรักกันขนาดนี้จะมีใครมาพรากจากเราไปได้ล่ะแต่ว่าหลังจากที่พี่ขวัญกลับไปน่ะแม่ของพี่ขวัญก็ได้มาหาฉันที่บ้าน
ยายบุญจี๊ด
เอ๊ะ
คุณหญิงแม่มีอะไรหรือเจ้าคะจะมีอะไรได้ล่ะแกอย่ามายุ่งกับลูกของฉันเดี๋ยวนี้เลยนะจะไปไหนก็ไปฉันน่ะไม่อนุญาตให้พวกเองสองคนแต่งงานกันหรอกจำไว้ด้วย
เอ๊ะท่านหญิงแม่พูดอะไรแบบนั้น
แกจะไปที่ไหนก็ไปเลยนะไม่ต้องมาสนใจลูกของฉัน
ทำไมนะสิ้นเสียงประโยคนั้นอยู่ดีๆฝนก็ตั้งเคราลมก็แรงทุกอย่างรวมกันหมดเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ฝน จิตลิดกลัวนะทำยังไง
ฉันเพิ่งสังเกตเห็นว่าท้องฟ้ามันน่ากลัวมากๆแต่แล้วประตูมิติเปิดงั้นเหรอแล้วนี่มันคืออะไรอ่ะเฮ้ยพี่จิตลิศจิตลิศจิตลิศช่วยด้วยช่วยด้วยไม่นะพี่จิตลิศอย่าไปนะฉันคว้าพี่จิตลิศไม่ทันฉันก็เลยตัดสินใจกระโดดเข้าไปตามหาพี่จิตลิศซะไม่นะพี่จิตไม่เอ๊ะไม่ได้ทันกระโดดแต่ว่ามันดูดฉันเข้าไปงั้นเหรอช่วยด้วยประตูมิติกำลังพาฉันไปอีกทิศทางหนึ่งมิตินี้เรียกว่าอนาคต
เอ๊ะมีนกโผล่มาด้วยแฮะเอ้ยเอ้ยขอเลิกเล่นคอนเสิร์ตก่อนแป๊บนึงนะ
เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นน่ะ
อะไรนั่นเข้ามาได้ไงอะ
เฮ้ยรีบมาเลยเนี่ยมันเกาะไม่ออกเลยอะทุกคน
เลย ทำไมบริการปล่อยให้นกเข้ามาล่ะพวกเรากำลังทำการแสดงนะ
หยุดเล่นคอนเสิร์ตก่อนแล้วกันนะไปหาวิธีเอานกออกก่อน
ว้ายแต่แล้วมันเข้ามาได้คอนเสิร์ตยังไงเนี่ย
รีบมาจับมันไปซะเร็วๆนะไม่ต้องก็ได้ครับผมคิดว่ามันไม่ได้ทำร้ายอะไรเลยนะงั้นหรอกเหรอ เป็นนกที่ประหลาดดีแฮะ
ไม่ต้องมาแล้วนะคะ
สวัสดีครับผมชื่อว่ากรีชานะผมเป็นนักร้องแล้วก็เป็นไอดอลด้วย
อุ๊ยพูดผิดจ้ะ
ผมว่านกตัวนี้ประหลาดดีเดี๋ยวผมจะเลี้ยงไว้ก็แล้วกันนะ
เอาแบบนั้นเหรอก็ได้นะดูท่าทางมันก็ชอบนายอยู่นี่นะ
จินลิดกลัว
และดูเหมือนว่าโลกอนาคตเนี่ยฉันจะเดินทางมาไกลจังเลยนะ
อืมตกปลานอนตกปลาแอะเดะโอ้ยตายแล้วใครตายเฮ้ยนางหนูมีใครอยู่แถวนี้ไหม
ใคร
นางหนูไม่ได้การแล้วต้องรีบช่วยอ๋อ
เอ๊ะแต่งตัวประหลาดพิกลแฮะ
โอ้ยสำลักน้ำนางหนูเป็นยังไงบ้างอะฮะเกือบตายเจ้าค่ะ
เอ๊ะที่ไหนเนี่ย
เอ้าก็ที่บ้านนอกริมชายฝั่งยังไงเล่า
ที่นี่มันที่ไหนแล้วทำไมลุงใส่เสื้อประหลาดจังเลยล่ะฮะ
จิตลิศพี่จิตลิศฉันจำได้แล้วพี่จิตลิศอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ เอ้ยน่าสงสารจังเลยนางหนูคนนี้น่ะกกลัวจังเลยนะที่นี่มันที่ไหน
นี่นี่แม่หนูชื่ออะไรกันแน่เนี่ยฮะทำตัวน่ากลัวอยู่ได้
คนย่าคนนั้นน่ากลัวจังเลยเจ้าค่ะ
โอ้ยดูเหมือนจะเป็นคนบ้านะเนี่ยไม่น่าเลยยังสวยอยู่แท้ๆ
ปู่ครับผมกลับมาแล้วเสียงใครร้องไห้น่ะเอ๊ะได้ยินเสียงร้องมาจากข้างเอ๊ะพี่อะไรเนี่ย
พี่ขวัญฉันเองจ้ะ
ขวัญไหน
ฉันบุญจี๊ดไงจ้ะพี่นี่พี่แต่งตัวอะไรกันแน่ฮะ
ไม่ใช่นะฉันชื่อว่ากีตาร์
เอ้าเอ๊ะไม่นะ
เธอคงจำสลับแล้วมั้งไม่ใช่เลย
อย่าบอกนะว่าทะลุเวลามานะ
เธอเอาแต่คอยถามหาเจ้าจิ๊ดลิดอะไรก็ไม่รู้อ่ะแกช่วยพาไปหาหน่อยสินางหนูนี่น่าสงสารจริงๆเลย
สิ
อ๋อแบบนี้นี่เองเดี๋ยวฉันจะพาไปหาก็ได้นะแต่ว่าฉันไม่ได้ชื่อขวัญแล้วกัน
ไม่จริงใช่ไหมเนี่ยนี่คงเป็นเรื่องจริงสินะที่ฉันทะลุเวลามาที่อนาคตนะดูสิรอบเมืองมีแต่อะไรก็ไม่รู้ฉันไม่คุ้นเลยเอ้ย
อุ๊ยตายแล้วกีตาร์นั่นแฟนใหม่เธอหล่อน่ารักเชียวนะ
มาไม่ใช่ครับ
แฟนคืออะไรล่ะ
นี่น่ะเป็นเพื่อนของผมครับมาจากเออ
หล่อดูท่าทางจะบ้า
เอ้ยแล้วเขาแต่งตัวอะไรกันนั่นว้ายนั่นตัวอะไรเหรอน่ากลัวจังแดงๆ
ไรของเธอเนี่ยนี่ไงล่ะรถเธอไม่รู้จักเรื่องไงเนี่ย
ไม่เอาฉันกลัวแล้ว
เอาเอาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นเธอขึ้นไปนั่งก่อน
อะไม่นะ
ฉันจะพาเธอไปตามหาเจ้าจิ๊ดลิดนั่นไม่ต้องกลัวฉันนะฉันพร้อมจะช่วยเธอเสมอเลย
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันแน่เนี่ย
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเล่นดนตรีอยู่ดีๆเจ้านกตัวนี้ก็มาติดฉันซะงั้นกลับบ้านดีกว่านะ
จิตลิดกลัวจิตลิดกลัว
ไม่ต้องกลัวนะฉันจะกลับบ้านไปหาปู่กับย่าเสาร์อาทิตย์ก็มีแต่ทำงานคอนเสิร์ตกว่าจะได้กลับบ้านคิดถึงจังเลยครับปู่กับย่าครับ
โอ้เสียงหลานคนที่สองนี่นะ
มาแล้วเหรอ
ครับปู่กีชามาแล้วครับกีตาร์ล่ะ
กีตาร์น่ะช่วยผู้หญิงคนนึงไว้นะไปตามหาอะไรเนี่ยแหละนกละมั้งชื่อจิตลงจิตลิดโอ้แต่ว่าแกเอานกอันนี้มาแต่ไหนเนี่ยน่ารักจังเลยนะ
ตอนที่ผมเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยมันก็บินมาเกาะผมเองครับเดี๋ยวนั่นสิมันติดผมเนี่ยเลย
เอ๊ะหรือว่านกตัวนี้ที่นางเด็กนั่นพูดถึงก็คือจิตลิดตัวนี้หรือเปล่าเหมือนว่าในประเทศไทยเนี่ยก็ยังไม่มีนกตัวนี้เลยนะนางหนูนั่นก็คงจะพูดจริงแล้วแหละฉันคิดว่าใช่นะ
อ๋ออะไรกันน่ะปู่กับย่าพูดเรื่องอะไรไม่รู้อ่ะแกนอนอยู่นี่แล้วกันนะโอ้โอก็คงอยากจะกลับบ้านสินะไม่เป็นไรนะก็คงได้เจอเจ้าของแกหรอกงั้นฉันขอตัวไปนอนก่อนแล้วกันนะเจ้าจิ๊ดลิดใครคือเจ้าของของเจ้าจิ๊ดลิดกันแน่นะ
แก เดี๋ยว ไม่รู้ว่าเป็นโชคชะตากรรมอะไรของฉันเนี่ยเหตุใดฉันจึงต้องมาโผล่ที่นี่ด้วย
โอ้ยไปกินข้าวก่อนแล้วกันนะ พวกเราตามหาเจ้านกตัวนั้นตั้งนานแล้วไม่เจอเลยอะ
เอ๊ะประหลาดแท้นี่มันอะไร
ก็เป็นอาหารที่เราจะกินยังไงล่ะกินน้อยๆนะเดี๋ยวเธอจะเมา
เมาอะไรกันหรือจ๊ะฉันจะกินแล้วนะฉันหิวข้าวท้องว่างมากเลยแล้วแบบนี้เนี่ยฉันจะเจอบ้านฉันไหมเนี่ยเฮ้ยเอาวะฉันจะกินแล้วงั้นงั้น
อะไร
มันอร่อยถูกใจแท้เจ้าค่ะ
งั้นก็กินเยอะๆสิเอ้า
ฉันไม่รู้ว่านี่มันอาหารประเภทอะไรแต่ว่ามันอร่อยมากๆมันเรียกก็อร่อย
เอ้า
แล้วตอนนี้ฉันก็รู้สึกเมาแล้ว
กินเยอะซะงั้นน่ะจะกลับบ้านได้ไหมเนี่ยน่าสงสารเธอจังเลยนะไม่รู้ว่ามาแต่ยุคไหนกันเนี่ย
มาแต่ยุคสมัยอยุธยาเจ้าค่ะโอ้
เอาละเธอขึ้นไปนอนที่เตียงนั้นเดี๋ยวฉันจะนอนตรงนี้
โอ้เจ้าค่ะ
ส่วนฉันก็จะนอนบนเปลเนี่ยแหละ
ในวันนั้นที่ฉันเมามากๆฉันไม่รู้เลยว่าฉันน่ะไปนอนกับใครเอ้ย
อ๋อหวังว่าเธอจะนอนดีนะ
ดูเหมือนว่าเช้านี้น่ะฉันน่ะตื่นขึ้นมาเจอเจ้าจิ๊ดลิดจิ๊ดลิดตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วเจ้าจี๊ดตื่นเสียงนี่มันคุ้นๆจังเลยแฮะนี่มันเจ้าจิ๊ดลิดจิ๊ดลิดจิ๊ดลิดเอ๊ะนี่พวกเรากลับบ้านกันแล้วใช่หรือไม่จิ๊ดลิดดีใจจังเอ๊ะไม่ใช่งั้นหรอกหรือนี่มันที่ไหนกันล่ะแล้วผู้ชายคนนี้เป็นใคร
เอ๊ะ เฮ้ยผู้หญิงคนนี้ขึ้นมานอนบนเตียงฉันได้ยังไงเนี่ยอ๋อเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นอ้าวพี่ยายคนนี้เป็นใครเดี๋ยวใจเย็นๆกันก่อนครับเออคือผมอธิบายให้ฟังนะเธอน่ะน่าสงสารมากๆเธอตามหาเจ้านกตัวนั้นแหละแล้วนายกลับมาเนี่ยไม่ดูหรือไงว่าฉันนอนอยู่ในห้องนายนะฮะใครจะไปรู้ล่ะผมสงสารเธอน่ะเธอบอกว่าเธอมาจากอดีตแบบนี้พี่เห็นคนทุกข์แล้วพี่จะไม่ช่วยหรือไงล่ะฮะเป็นไปได้ยังไงอะมาแต่อดีตงั้นหรอแต่ก็ต้องช่วยนั่นแหละ
ฉันชื่อบุญจี๊ดจ้ะฉันอยากกลับพระนครของฉันมากๆเลยฉันมีคนรักอยู่ที่นั่นตั้งแต่ฉันสวมสร้อยคอเส้นนี้อยู่ดีๆฉันก็เห็นประตูมิติอะไรก็ไม่รู้เจ้าค่ะฉันก็เลยกระโดดตามเจ้าจิ๊ดลิด
เอาเถอะมันดูน่าเหลือเชื่อเกินไปแต่ยังไงฉันก็จะช่วยเธอแล้วกันนะ <laughs> เธอได้ตลกชะมัดเลยพี่ทำไมพูดแบบนั้นล่ะผมเจอบุญจี๊ดก่อนนะ
เราจะได้กลับบ้านแล้วนะจิ๊ดลิด
โอ้แต่ว่าก่อนจะกลับบ้านเนี่ยให้เธอไปเปลี่ยนชุดก่อนดีกว่านะเดี๋ยวคนจะหาว่าเขาเป็นบ้าแต่เราจะช่วยเธอยังไงเนี่ยดูเธอน่ะน่าสงสารมากๆว่าพาเธอเที่ยวหน่อยแล้วกันเมื่อไหร่จะเปลี่ยนชุดเสร็จเนี่ยใส่เป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้
ลูกค้าเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะครับในที่สุดฉันก็ได้เปลี่ยนชุดสักทีเอ๊ะดูแปลกพี่กลแฮะ
ว้าวเธอใส่สวยมากๆคนสมัยใหม่เลยอะ
ไรกันจ้องฉันทำไมเนี่ย
เธอใส่ชุดนี้สวยมากๆเลยนะบุญจี๊ดบอกว่าสร้อยที่คอเธองั้นเหรออาจจะเป็นเบาะแสก็ได้นะ
ฉันงั้นหรือมันก็แค่สร้อยน่ะที่ทำมาจากฟันหงส์
อะไรฉันขอดูหน่อยสิฉันคิดออกแล้วเธอเอาสร้อยมาให้ฉันนะเธอบอกว่าตอนที่เธอใส่สร้อยน่ะเธอก็เห็นประตูเปิดใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้วจ้ะฉันเห็นจริงๆนี่นะไปกันเถอะฉันอยากจะหาทางกลับบ้านเต็มทีแล้วและในที่สุดพวกเราก็ออกเดินทางตามหาประตูนั่นเอ๊ะว่าแต่ว่าเราเดินตามหานานแล้วนะ
หยุดพักสักครู่ก่อนแล้วกันนะเรามาถ่ายรูปไว้ดีกว่า
รูปคืออะไรเจ้าคะ
ฉันจะได้เจอเธออีกไหมอ่ะ
จะอยากเจอฉันไปทำไมอีกล่ะจ๊ะพ่อหนุ่ม
สองคนนั้นคุยอะไรกันเนี่ยคนในอดีตมาจากอนาคตทั้งทีมาถ่ายรูปเก็บไว้กันดีกว่านะ
ฉันต้องทำยังไงบ้างจ๊ะ
แบบนี้ หรือแบบนี้เจ้าคะ
โอ้สวยมากเลย
เนี่ยในระหว่างทางนั้นฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันจะมีมิตรภาพดีๆจากพวกคนวิปลาสพวกนี้เย้
สนุกจังเลยกระโดดอีกบุญตา
ฉันสนุกมากๆเลยจ้ะที่อดีตไม่เคยมีอะไรแบบนี้มาก่อน
โอ้ เธอชอบสินะ
แต่แต่ว่าฉันก็อยากจะกลับอยู่ดี
งั้นก็เดินทางไปหาประตูต่อเถอะ
ให้แล้วจ้ะไปกันเถอะ
โอ้แต่ว่าเราหามานานแล้วนะยังไม่เห็นประตูนั่นสักทีเลย
เอ๊ะพูดถึงเรื่องอะไรอะประตูมิติเหรออย่าบอกนะว่าพวกนายมีสร้อยฟันห่านใช่ไหมงั้นก็จงไปหาห่านซะแล้วก็เอาสร้อยให้มันฉันบอกได้แค่นี้แหละนี่หมายความว่าฉันจะได้กลับบ้านแล้วใช่ไหมเย้
เอ๊ะ เอ้าน้าเป็นใครเนี่ยทำไมถึงรู้ต้องไปหาห่านสินะนนั่นไงเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองเอาสร้อยเส้นนี้ไปให้ห่านดูนะซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่
จี๊ดเราจะได้กลับแล้วนะดูนั่นสิ
เอ๊ะไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยเอ้ยนั่นมัน
เฮ้ยนั่นไงแฉวบโอ้ยมีคนออกมาจาก
เฮ้
โอ้ย
ห่านขอบคุณนะที่เรียกฉันออกมาเวลาพันปีแล้วที่ฉันอยู่ในห่านตัวนี้นะรอเวลานี้มานานและขอบคุณมากเลยนะยายบุญจีด
มา น่ะ
นี่รู้จักเธองั้นเหรอเธอจะได้กลับไปยังอดีตหรือเปล่าล่ะ
ได้กลับแน่นอนจ้ะเพราะว่าเธอทำภารกิจสำเร็จแล้ว
เอ๊ะเย้
ฉันเองเป็นฝาแฝดของแม่เจ้าขวัญนั่นแหละมีหน้าล่ะหน้าเหมือนกันเลย
เอาล่ะ
ได้เวลาฉันไปแล้วฉันลาละนะฉันจะได้กลับบ้านแล้วจ้าคุณพวกท่านสองคนด้วยนะที่ช่วยดิฉันดีใจมากๆเลยฉันจะได้กลับไปหาพี่ขวัญแล้ว
อ้าว ขอบ ไม่อยากให้กลับเลยอ่ะนั่นสิอยู่ต่อไม่ได้เหรอค่อยกลับไป
ไม่ได้หรอกจ้ะฉันจะแต่งงานเร็วๆนี้และเมื่อถึงเวลาฉันก็จะได้กลับไปยังอดีตแล้วอยู่กับพวกท่านสองคนนี่สนุกมากๆ
งั้นก็อยู่ต่ออีกสักนิดสิค่อยหาเวลากลับไปตูมิติเวลาอะไรนั่นยังไม่เปิดเลยนะงั้นคืนนี้เนี่ยบุญจี๊ดก็ไปนอนที่บ้านเราอีกนะ
ประ อ๋อได้สิจ๊ะเอ๊ะเอ๊ะจิ๊ดลิศทำไมอะท่าทางพี่จิ๊ดลิศไม่อยากจะกลับบ้านเพราะว่าตอนนี้จิ๊ดลิศน่ะเจอครอบครัวใหม่แล้วยังไงล่ะ
พี่ ดู เพราะ จิตลิศอยากมีครอบครัวจิตลิศอยากมีครอบครัว
ไม่จริงนะพี่จิ๊ดลิศประตูจะเปิดแล้วนะไม่กลับด้วยกันหรอแต่ก็นะห้ามชะตาลิขิตไม่ได้จิ๊ดลิศเองก็อยากจะมีครอบครัวใช่ไหมล่ะเป็นว่าขอให้พี่จิ๊ดลิศมีความสุขแล้วกันนะบ๊ายบายกับว่าฉันมาส่งพี่จิ๊ดลิศในอนาคตยังไงไม่รู้ทำใจไม่ได้เลยพี่จิ๊ดลิศ
เรา
ไม่เป็นไรหรอกนะไม่เป็นไรนะเธอก็จะได้กลับเหมือนกัน
เอาล่ะเย็นวันนี้ก็ถึงเวลาของฉันแล้วทุกคนถึงเวลาของฉันแล้วจ้าจะไปแล้วเหรอจ้ะยาย
อืม เออ เอาดิไปกินหน่อยสิ
ตาน่ะก็เห็นหนูเป็นคนแรกเลยอ่านี่ขนมเอาไปกินในอดีตด้วยนะ
โอ้ยเด็กน้อยเอ้ยตาจะคิดถึงนะ
เอ้ย
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเธอเนี่ยมาจากอดีตจริงๆด้วยงั้นก็โชคดีแล้วกัน
ฉันจะจำชื่อทั้งสองคนไว้นะกาชากับกีตาร์ใช่ไหม
โอ้ไม่ไปไม่ได้เหรอ
เอ๊ะ ดูท่าทางเขาไม่อยากให้ฉันไปนะถ้าคิดถึงฉันแล้วแล้วก็ตามไปอดีตสิจ๊ะ
นั่นไงประตูมิติเปิดออกแล้ว
โอ้ได้เวลาที่ฉันจะได้กลับไปหาพี่ขวัญแล้วลาก่อนนะทุกคนขอบคุณที่มาส่งฉันบ๊ายบาย
โอ้โชคดีนะ
และหลังจากนั้นฉันก็เดินเข้าประตูมิติมันทำให้ฉันย้อนเวลากลับไปได้
เธอไปแล้วสินะนั่นสิเธอจะมีความสุขดีหรือเปล่าโชคดีแล้วกันนะ
แต่ว่าในตอนที่ฉันย้อนกลับมาน่ะดูท่าทางพี่ขวัญของฉันพี่ขวัญฉันกลับมาแล้วจ้าพี่ขวัญอยู่ไหนจ้าเอ๊ะเอ๊ะ
จี๊ด
บุญจีด
นี่พวกเองสองคนฉันไม่น่าย้อนกลับมาเลยถ้ารู้แบบนี้แล้วฉันจะกลับไปตามหาพี่จิตลิศดีกว่าฉันคิดผิดเหรอเนี่ย